มิลเลนเนียม ออโต้เป็นผู้นำในการให้บริการหลังการขายอย่างเป็นทางการของ BMW มานานกว่า สอง ทศวรรษ กับศูนย์บริการที่มีมากถึง เก้า สาขาทั่วประเทศ ในการวิเคราะห์ดูแลบำรุงรักษาและซ่อมแซมรถยนต์ BMW ด้วยเครื่องมือพิเศษและใช้อะไหล่แท้คุณภาพสูงของ BMW ซึ่งทีมงานของเราได้สั่งสมความรู้ประสบการณ์และผ่านการฝึกอบรมตามมาตรฐานของ BMW และเราจะไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาศักยภาพของทีมงานให้ทันสมัยกับเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆของ BMW อย่างแอปพลิเคชันมือถือและเทคโนโลยีล้ำยุคของรถไฟฟ้า เพราะเรามุ่งมั่นที่ส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุดและความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าของเราทุกคน